สำหรับเมนูของมื้อนี้ครับผมเป็ดราดพริกสามรสเดี๋ยวมาติดตามรับชมขั้นตอนการทำเลยครับมาเอาเป็ดลงไปต้มกันเลย ส่วนผสมก็จะมีกระเทียม พริกสด ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็เกลือ สวัสดีครับผมกินเที่ยวไฮเฮ by joe channel ครับทักทายเจอเจอกันมื้อนี้เก้าโมงเช้ายินดีต้อนรับทุกคนเลยที่เข้ามารับชมครับผมกะมื้อนี้ครับสำหรับคลิปนี้โจสิพาทุกคนมาทำเป็ด ราดพริกสามรสครับผมอ่าเป็นเมนูที่โจเพิ่งคิดค้นขึ้นมาครับผมเดี๋ยวมาติดตามชมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันดีกว่าว่าเป็ดราดพริกสามรสจะเป็นแบบไหนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะต้มแค่พอสุกครับทุกคนนี่ตอนนี้ก็ต้มสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโจเสียวออกมาทำการผึ่งไว้ครับผม ตั้งกระทะที่น้ำมันครับผม ขั้นตอนต่อไปคือจะทำการทอดครับ ระวังผึ่งเป็นแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไปโจสิทำการ เอาน้ำตาลปี๊บครับผมที่เป็นน้ำมันเนี่ยทาลงไปในตัวเป็ดเลย เวลาเอาไปทอดเป็ดมันก็สิได้หอม หวานแล้วก็สีออกเหลืองๆหน่อยนึงครับ โอเคพอละล่างละเลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไอ้โจสิทำการเอาไปทอดเลยครับตอนนี้ตั้งน้ำมันเดือดแล้วทำการทอดเลยครับเอาเป็ดลงไปเลยครับ ทอดไปแค่พอเหลืองครับผมเอาออกเลยนี่ ใส่น้ำมันไปครับ โอ้เหลืองสวยมากเลยเป็นแซ่บทุกคนเดี๋ยวโจจิพามาตำพริกแกงเฮ็ดน้ำจิ้มเป็ดสามรสครับผมมาเดี๋ยวมาตำกันเลยครับนี่ใส่พริกกับกระเทียมครับผมตำให้ละเอียด โอเคผมตอนนี้พริกละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไปเดี๋ยวเราไปทำการผัดกันเลยครับผม เดี๋ยวทำการเอาพริกเข้าไปผัดเลยครับ ผัดพริกให้หอมเลย พอพริกหอมแล้วทุกคนเขาก็จะใส่ น้ำตาลปี๊บครับผมนี่น้ำตาลปี๊บใส่ประมาณนี้ ใส่ไปเลยความหวานผมเขาจะเอาความหวานจากน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บละลายแล้วก็ใส่น้ำเปล่าเข้าไปหน่อยนึงครับ เทน้ำเปล่าเข้าไปเลย จากนั้นก็จะใส่มะเขือเทศครับผม เขือเคี่ยวเขานี่แหละใส่เข้าไปเลย แต่ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งครับ น้ำมะขามเปียก เอาไปเคี่ยวใส่กันเลย ใส่หลายจังหน่อยครับผม ความเปรี้ยวจากมะขามเปียก ปรุงรสด้วยผงชูรสครับ นี่ ความเข้มข้นสีเอาจากน้ำปลาครับผม ปลาใส่ไปสักพี่เครื่อง ละลายเข้ากันครับผม เราจะทำการชิมรส อ่าชิมรสกันเลยครับ ว้าวออกเปรี้ยวหวานครับผม ขาดเค็มน้อยเดียวเดี๋ยวเติมน้ำปลาอีกนิดนึงลงลงตัวเลย ใส่น้ำปลาอีกครับพี่นึงจบเลย จากนั้นจงหลีทำการเอาเป็ดครับผมลงไปคลุกเคล้าเลยครับผมนี่เป็ดบ้างลงไปครับผมแล้วก็ตักน้ำจิ้มราดเข้าไปเลย อันนี้ตัวเป็ดเนาะให้มันซึมซับเข้าไปเนาะ โอเคครับผมแค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทำการปรุงเลยครับเพื่อเดี๋ยวไปเสิร์ฟเนาะไป นี่มาแล้วครับ เป็ดราดพริกสามรสแซ่บๆพร้อมเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้รับแซ่บน้ำกันแล้วราด น้ำซอสเข้าไปอีกนิดนึงครับผมนี่น้ำยำสามรสของเรา สำหรับเมนูเป็ดราดพริกสามรสไอโจสามรสว่าซะ เสิร์ฟขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมที่มีก็ขอปากกับเจียวมาเสิร์ฟมาแซ่บกันเด้อไปมาแซ่บๆกันครับผมโอ้เฮ็ดเมนูแบบแซ่บๆแล้วเขาต้องมากินแซ่บๆเพื่อกันครับผมนี่ ก็จะสีกตัวออกมาเลยครับโอ้โหตัวเป็ดอย่างใหญ่ครับโอ้โหตัวใหญ่เลย มา ลุยกันเลยครับอือหือ นี่ท่านผู้ชม จังไดก็ต้องใส่มือลุยแหละขออนุญาตสีกออกมาก่อนนี่ครับ โอ้กระดูกรันปดๆเลยวะ นะครับปาดแบกลงหน่อยนึงแต่กระสีออกมาที่นี่ อืมทิ้งน่องก่อนเลย อาชุ่มฉ่ำจริงๆทุกคน นี่ดึงออกมาโอ้โหออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวมาลุยกันทีนี้มามาแซ่บๆกันครับทุกคนทีนี้ ตีนมันออกมาก่อนนี่มาดูดิ ตีกับเนื้อครับผมออกมาแล้ว ลงลุยลงลุยทีนี้ นี่ครับ ดูน่องก่อนเลย อืม ออกหวานๆเปรี้ยวๆผมมีเค็มๆน้ำ น่องเป็ด กลมกล่อมมาก อืม ขออนุญาตสีเลยนะครับที่นี่ วิ่งเห็นเลยก่อนกินเป็ดเขาต้องเริ่มกินจากน่องมันก่อนครับ โอ้สีออกมาเลย โอ้น้ำแบบเยอะมากๆครับทุกคน เดี๋ยว ไปไม่ไปตามขอนะครับ ปลายเราจะขอแล้วก็ปาดออกมาเลย นี่ ดึงออกมาโอ้โหได้มาตลอดเลยว่าดึงดึงน่องเป็นบางนี้ เนื้อมันจะดูดออกมาน้ำกันเลย อืม เริ่มแบบถ่วมไม้ถ่วมมือไปเลยทุกคน มาเริ่มสับแซมกันทีนี้ นี่ครับ กัดไปเลย อืม สิ่งดากออกมาครับ เห็นถึงดากได้จริง กลมกล่อมจริงเลยทุกคนกลมกล่อมอ่ะ แซ่บครับ ไปลุย อืม คุณนุ่นดัก ด่างมัน อืม ตรงด่างมันจะมีหมองหอมๆอยู่หน่อยครับ บางคนอาจจะบ่มักเพราะมันหอมเกินไปเอาออกไอ้เจ้าคนนั้นก็ กินได้ครับแต่ว่าเอาออกคือกัน อืม นี่ก็สีเนี่ยนะโอครับสีออกมาเลย ดูนะ มันสุกกับสุกครับมันเปื่อยกับเปื่อย เนื้อหน้าอกเนื้อปีก โอ้ออกมาเต็มๆเลยครับทุกคนนี่ ชิ้นนี้เด็ด เนื้อเน้นๆอืมขออนุญาตดูนิ้วด้วย ได้การแล้วล่ะ อืม สุกพอดีแล้ว เนื้อหน้าอกเน้นๆล้วนๆเลย สำหรับคลิปนี้ครับผมไปได้มาแซ่บๆกับ joe channel แล้วกัน ไม่ขอปากมากินกันที่ว่าเหรอครับมาแซ่บๆกันเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมจนจบคลิปครับมื้อนี้แซ่บไปนำกันแล้วโอเคจังไรก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำเมนูได้ครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณหลายๆทุกทุกคนที่น่ารักทุกท่านครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ